hdrive ราคาเฉียดแสน ติดตั้งใน BMW M2 F87 Competition รอชมกันได้เลยครับ
If you're feeling how I'm feeling, then you must be feeling great. If you're feeling how I'm feeling, then you must be feeling love.
สวัสดีทุกท่านครับผมก็อยู่กับผมแมนเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ TSMotorSport ครับผม และรถที่อยู่ด้านหลังผมวันนี้นะครับก็คือ BMW M2 F87 Competition นั่นเองนะครับ และโช้คที่อยู่ด้านข้างผมตอนนี้นะครับก็คือโช้ค hdrive นะครับรุ่น EuroR Spec นั่นเองนะครับซึ่งโช้คตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ Sub Tank นะครับที่มาในชุดเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นในส่วนของเบ้า ball joint มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของโช้คตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกเลยครับผมในส่วนของเบ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้าที่ผลิตมาจากอลูมิเนียม forged นะครับผมมีความเบานะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ finishing เนี่ยมีรายละเอียดที่สวยงาม และก็ผิวสัมผัสที่ดีนั่นเองนะครับ ให้ดูเลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ถัดมาครับผมเป็นในส่วนของตัว ball joint นะครับ ตัว ball joint ตัวนี้นะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานและยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับผม และที่สำคัญนะครับเบ้าตัวนี้นะครับสามารถสไลด์เพื่อปรับตั้ง camber ได้นั่นเองนะครับผม และถัดมานะครับช่วงล่างสำหรับรถรุ่นนี้ก็เป็นแบบ MacPherson Strut ทางเราเนี่ยก็เลยมีตัวของลูกปืนตัวนี้มาให้นะครับ เพื่อการทำงานของโช้คเนี่ยมีความอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ ยืดอายุการใช้งานเวลาใช้งานบนท้องถนนนั่นเองนะครับผม และตัวนี้นะครับก็คือเป็นโช้คในส่วนของด้านหน้านะครับที่เป็น EuroR Spec นะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้คด้านหลังนะครับ ตัวนี้และที่ผมบอกไปว่าโช้คตัวนี้นะครับมี bump และ rebound นะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับ bump นะครับแยกกันได้ละเอียดมากขึ้น 30 ระดับนะครับแล้วก็ในส่วนของ rebound นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้ถึง 30 ระดับเช่นกันนะครับและถัดมาครับตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของสปริงด้านหลังนะครับผม ซึ่งในส่วนของสปริงเนี่ยก็จะมีความแข็งนะครับที่มากกว่ารุ่น S-Spec และ eurospec ทั่วไปนะครับ เพราะว่าโช้คตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับรถที่เป็น Sport Car High Performance Car แล้วก็รถที่ใช้ในสนามแข่งเป็นหลักนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงนะครับผมในชุดโช้คตัวนี้นะครับก็จะมีลูกหมากกันโคลงนะครับมาให้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าจุดยึดของตัวโช้ครุ่นนี้นะครับแตกต่างจาก standard นั่นเองนะครับทาง hdrive เราก็เลยมีการจัดเตรียมลูกหมากกันโคลงตัวนี้มาให้ในชุดด้วยเช่นกันนะครับและโช้คนะครับรุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มีแถมมาให้นะครับก็สามารถที่จะใช้กับลูกหมากกันโคลงเดิมที่ติดมากับรถได้เลยครับผม และในส่วนของการติดตั้งนะครับสำหรับโช้คชุดนี้นะครับแนะนำว่าต้องติดตั้งจากช่างผู้ที่มีความชำนาญในส่วนของตัวสินค้านี้เท่านั้นนะครับเพื่อลดความเสียหายนะครับระหว่างการติดตั้งของโช้คตัวนี้นะครับไม่ให้เกิดปัญหาแตกรั่วซึมนะครับแล้วก็ที่สำคัญโช้คตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ละเอียดมากกว่าโช้คที่เป็น S-Spec และ eurospec นะครับทางเราก็เลยแนะนำว่าต้องติดตั้งจากผู้เชี่ยวชาญในตัวสินค้านี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมโช้คตัวนี้กันครับเมื่อติดตั้งเข้าไปในรถคันนี้นะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับอะไรอยู่ตรงไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ BMW M2 F87 Competition คันนี้นะครับที่วันนี้ติดตั้งโช้ค hdrive รุ่น EuroR Spec นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เห็นถึงความสูงนะครับก่อนติดตั้งนะครับผมแล้วก็หลังติดตั้งนะครับที่ความสูงและ fitment นะครับเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากที่ติดตั้งโช้ค hdrive EuroR Spec คันนี้ไปแล้วนะครับก็จะเห็นถึง fitment นะครับและความสูงที่เปลี่ยนไปก็สวยลงตัวไปอีกแบบครับและที่สำคัญครับโช้ครุ่นนี้นะครับผมเป็นโช้คระบบ monotube นะครับเป็นโช้คแบบ two way ครับสามารถปรับ bump ได้ 30 ระดับและ rebound ได้อีก 30 ระดับจึงทำให้การปรับเซตของโช้ค hdrive รุ่น EuroR Spec มีความละเอียดได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็เนื่องจากว่าโช้ครุ่นนี้นะครับผมออกแบบมานะครับเป็นโช้คตรงรุ่นสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งแน่นอนว่าโช้คตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสมกับการใช้งานในสนามแข่งเป็นหลักนั่นเองนะครับมากกว่าการใช้งานในบนท้องถนนทั่วไปนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในตัวโช้ค hdrive รุ่น EuroR Spec นะครับสามารถติดต่อสอบถามทางเรามาได้นะครับเพราะว่าโช้คตัวนี้นะครับผมทางเราไม่ได้ผลิตทุกรุ่น มีรองรับเป็นบางรุ่นนั่นเองนะครับผมและนอกจากโช้คตัวนี้นะครับทางเรายังมีรุ่น S-Spec และ eurospec นะครับรองรับสำหรับทุกท่านที่ใช้รถอยู่แล้วนะครับต้องการความนุ่มนวลความแน่น ความหนึบ และเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแนะนำ S-Spec และ eurospec ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าโช้ค 2 ตัวนี้เป็นโช้คแบบ one way นะครับสามารถปรับ bump และ rebound พร้อมกันนะครับผมและสามารถปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด 30 ระดับนะครับและที่สำคัญรับประกันถึง 2 ปีเต็มนั่นเองนะครับผมและท่านใดนะครับที่สนใจในตัวสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นโช้ค hdrive ท่อ Armitage หรือว่าจะเป็นล้อแบรนด์ BC Force ล้อแบรนด์ IPE และช่วงล่าง Hardless ทางเรายินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง TSChannelthailand ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆ ภาพสวยๆ เนื้อหาสาระดีๆ นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ